สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Wildtrak นะครับผมที่เป็นตัวท็อปสุดเลยคือ 4x4 นะครับ ก็ราคานะครับอยู่ที่ 1,314,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ สำหรับคันนี้นะครับเป็นสีเหลืองครับผมนี่ก็จะเพิ่มอีก 10,000 บาทสำหรับสีพิเศษนะครับ ก็จะมีตัวขาวมุกแล้วก็สีส้มนะครับ ที่เพิ่มสี ตัวรถพิเศษมานะครับผม และคันนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างมีอะไรพิเศษ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe มาให้แมนนะครับผมหรือติชมคอมเมนต์ดีๆนะครับผมอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก็เริ่มกันเลย ตัวนี้นะครับผมกระจังหน้านี่เลยเป็นชุดแต่งของเขาปกตินะครับผมตัวนี้จะไม่ใช่ FORD จะเป็นตาฟอร์ดแล้วก็ลากยาวนะผม2ขีดนี่แล้วก็ตัดด้วยรวงผึ้ง ไง FORD ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวครอบลงไปก็คือเราไม่ได้ถอดกระจังเดิมออกนะครับผมเรามีกระจังเดิมและก็ครอบตัว FORD นี้เข้าไปนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องวารันตีนะครับผมว่าจะหลุดนะครับผม และด้านล่างตัวนี้เขาก็จะมีการเว้านะครับผม ตัวนี่กล้อง360องศามาให้เรียบร้อย ด้านข้างตัวนี้นะครับผมเป็นไฟ Matrix LED นะ นี่ตัวไฟ Daylight นะครับผม ก็จะ นี่ติดเลย ก็จะวิ่งไฟวิ่งกลางวันกลางคืนนะครับผมติดตลอด ตัวนี้ที่พิเศษนะครับผมเฉพาะรุ่นของตัว Wildtrak 4x4 ก็คือไฟ Matrix LED นั่นเอง ไฟ Matrix LED เป็นยังไงก็คือเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผมระหว่างขับขี่ตัวลำแสงครับเขาก็จะหัก ไปด้วยกับ ทิศทางพวงมาลัยที่เราหักไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเขาเลี้ยวตามไปเลยนี่ดีมากๆนะครับผม และก็มีการ กันไฟแยงตาด้วยตัวนี้ ส่วนด้านล่างกันชนด้านหน้านะฮะ นี่ก็จะเป็นชุดนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าชุด Y ตัวนี้เขาก็ครอบมาให้เรียบร้อยครับ นี่มีการเว้าไฟตัดหมอกให้ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ เป็นไฟสีส้มครับตัวนี้ นี่ และด้านล่างครับเขาก็มีการเว้าตัวลากจูงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ครับ มีการเว้านี่ เซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับผม พวกกล่องเรดาร์เซ็นเซอร์เว้าไว้ให้เรียบร้อยครับผม งานดีมากๆ ชุดแต่งเท่อย่างนี้ครับผม ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ นี่เลยชุดแต่งเรา จะรับกับตัวกันชนด้านหน้านะครับผม นี่เป็นคิ้วล้อของเขาเลย เป็นเซ็ตเขาเลยทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ แม็กยางนะครับผมนี่เลย 255/65 R18 นะครับ มีดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อเลยตัวนี้ ก็แม็กนี่แข็งแรงทนทานนะครับผมยางเขาคิดค้นมาแล้วให้เข้ากับตัวรถนะครับผมตัวนี้ก็ดิสเบรก4ล้อ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับผมก็ 210 แรงม้านะครับผมนี่ และตัวกระจกข้างตัวนี้นะครับผมนี่มีกล้อง 360 องศาพร้อมตัวไฟเปิดตรงนี้นะครับผมเวลาเราเปิดด้านข้าง และในกระจกก็จะมีตัว blind spot นะครับผมหรือการแจ้งเตือนนี่ จุด อับสายตานะครับผมเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเปลี่ยนเลนกระทันหันนี่ครับก็จะมีไฟกระพริบอยู่ถ้ามีรถด้านหลัง การเปิดรถตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวกุญแจนะถ้ามีกุญแจอยู่ภายในระยะ 1 เมตร กุญแจ immobilizer หรือระบบ central lock นะครับ เราสามารถกดนี่เลย เป็นการล็อกรถหรือเอามือสอดเข้าไปเป็นการคลายล็อกนั่นเอง สมมตินี่เราเข้ามาในรถแล้วนะครับผมภายในตัวรถนะครับผมเขาจะหุ้มด้วยตัวหนังนี่ เดินด้ายด้วยสีส้มนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak อยู่แล้วสีส้ม เป็นตัวเปิดแบบใหม่ นี่ และที่ผมบอกไประบบนี้เป็น central lock ก็สามารถกดปลดล็อกคลายล็อกได้ทั้ง4บานครับ นี่ก่อนจะขึ้นไปเรามาดูเบาะนะครับผมเบาะนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมก็สามารถเลื่อนถอยหลังเดินหน้าขึ้นลงเอนหน้านะครับเอนหลังหรือเป็นการพิเศษกว่านั้นคือมีตัวนี่เลยด้านหลังให้และภายในนะครับก็จะมีการปั๊มตัว Wildtrak นะครับผมเดินด้ายด้วยสีส้มอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย นี่ และภายในห้องโดยสารนะครับตัวนี้ก็จะมีที่วางแก้วทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเลยนะครับ ที่วางของมีสองที่เก็บก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัวนี้ใส่ของได้เยอะมากๆเลยครับผมตัวนี้ก็เหมือนที่วางโทรศัพท์หรือกุญแจรถทั่วไปเลย และตรงนี้นะครับผม signature ของเราเลยหน้าจอกลางครับผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ให้ขึ้นที่หน้าจอได้เลยพวก Google Map สามารถดูได้ ระบบ Air Digital นะครับผมสามารถกดตรงนี้ได้นะครับหรือจะเป็นแบบ manual ก็ได้จากตรงนี้ นี่พวงมาลัยตัวนี้นะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับผมปรับได้4ระดับด้วยขึ้นลงเดิน ดึงเข้าหาตัวผลักออก ได้หมดเลย ก็ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม ความเร็วต่ำเขาก็จะเบาความเร็วสูงเขาจะหน่วงพวงมาลัยให้ตัวนี้ ระบบดีมากๆครับผม นี่ ชุดเกียร์นะครับตรงนี้เป็นเกียร์10 speed เรามาดูเบรกมือนะครับ เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วย อันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว โหมดตัวนี้โหมดการขับขี่มีทั้งหมด 5 โหมดนะครับ ก็จะมีโหมดปกติ โหมด ประหยัด โหมดลากจูง โหมดโคลนนะครับผม โหมดทรายเงี้ยครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีนี่ขับ 2 แบบ part time ครับผม ขับ 2 ขับ 4 High 4 Low มีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะนี่เลย signature ของ Wildtrak นะครับผมเป็น roll bar sport ของเขาเลย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม ถ้าเราจะผูกเชือก ผูกมอเตอร์ไซค์หรือผูกของต่างๆ ไว้ด้านท้ายรถ เราสามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยครับ ตัวนี้นะครับผมนี่เลยเป็นไฟ LED ทั้งหมดเต็มโคมครับผม แล้วก็จะมีนี่เป็นเซ็นเซอร์ของตัว Bi-Sport นะครับ อยู่ด้านข้าง ตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกไป สัญลักษณ์4x4 นะของ Wildtrak แล้วก็ Ranger นะครับ ปั๊มมาให้เรียบร้อยแล้ว และตัวนี้นะครับก็จะมีการ นี่เลย เป็นตัวผ่อน ฝาท้ายนะครับผมเวลาเปิดก็จะเบามากๆเลยตัวนี้ นี่และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญ ที่เขาให้มานะฮะก็คือตัวปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กไฟบ้าน และก็จะเป็น power outlet นะครับ ที่เราเสียบเข้าไปได้เลย การใช้งาน ก็ สรุปกันเลยนะครับ ถ้า ใครชอบนะครับผมรถ Wildtrak หรือ Ford Ranger ทุกรุ่นนะครับผมก็สามารถโทรมาหาแมนได้ที่เบอร์ 0842496926 นะครับผม ก็เดี๋ยวแมนขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ครับ ใต้คลิป ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ